ไม่มีความรู้สึกไม่มีเลือดหมดหวังแล้วคงจะได้ตัดแล้ว
สวัสดีครับผมมนตรีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับก็ ที่มาวันนี้เพราะว่าเรามีเคสสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานนิดนึงนะครับวันนี้ผมนั่งอยู่ข้างๆพี่เขาเลยก็อยากแนะนำให้รู้จักกันนะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ก็พี่สุริยาเนาะ
ครับผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะพี่
ปีนี้16ครับ
ปีนี้อายุ46เห็นว่ามีปัญหาเรื่องเบาหวาน
ครับผม
นะครับ เป็นเบาหวานแล้วก็เห็นบอกว่ามีแผลที่เท้าด้วยเป็นมานานหรือยังครับ
ครับ ครับผม ประมาณ2 เดือนครับ
2 เดือนนี้หมายถึงมีแผลนะ
ครับมีแผล
ที่รู้ตัวเองว่าเป็นเบาหวานเลยนี่คือกี่ปีแล้ว
ก็ประมาณ10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วนะ
ครับ10 ปีแล้วครับ
10 ปีแต่แผลที่รู้สึกว่ามีปัญหามานี่คือหนักๆนี่คือเป็นแค่2 เดือนใช่ไหม
ครับ 2 เดือนครับ
อ๋อมี2
มา
เดือนแต่รู้สึกว่าแผลนะที่ผมจะโชว์ให้ดูข้างล่างนะครับรู้สึกว่าแผลจะหนักพอสมควรแล้วก็ดูแลรักษายังไงครับพี่ครับ
ครับ ก็ทำความสะอาด
ทำความสะอาด
นะครับแล้วก็มีวินัยในการกิน
มีวินัยในการกินไปหาหมอตรงเวลา
ครับผม ไปหาหมอครับผม
เมื่อเดือนกว่าหรือ2 เดือนที่แล้วเนี่ยน้ำตาลไปเขาเรียกว่าน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่
ครับครับ น้ำตาล 260
260 ใช่ไหมครับ
ครับครั้งแรกในตรวจในการตรวจ
260ใช่ไหม
ครับตอนที่มีแผล
ทำงานไม่ได้เลยสิเป็นผู้รับเหมาอยู่แล้วนะครับที่เราจะเห็นข้างหลังนี่ก็คือเป็น
ครับผมครับผม ครับ
ที่อุปกรณ์ใช้งานทั้งนั้นเลยเนาะก็เป็นอยู่รู้ว่าเป็นเบาหวานก็10
ครับผม
ปีแต่แผลเบาหวานนี่คือ2
ครับ10 ปี
เดือน3 เดือนนะพี่เนาะแต่รู้สึกว่าแผลค่อนข้างจะหนักเนาะ
ครับครับครับประมาณ ครับผม
เวลาไปล้างแผลเป็นยังไงครับ
ก็ไม่มีความรู้สึกทีแรก
ไม่มีความรู้สึก
ครับไม่มีความรู้สึกไม่มีเลือด
ไม่มีเลือดไม่มีความรู้สึกเลย
ครับ ครับผมไม่มีอะไรที่จะเหมือนว่าหมดหวังแล้วคงจะได้ตัดแล้ว
หมอบอกตัดไหม
<laughs> ครับผม
โอ้โหหมอบอกจะตัดนะ
ครับ ครับผม
โอ้โหคนที่สุขภาพดีแล้วก็มีแข้งมีขาสมบูรณ์แล้วก็บอกจะตัด
ครับ
นะครับเมื่อเดือนกว่าที่แล้วเห็นบอกว่ามารู้จักสมุนไพรตัวหนึ่งชื่อว่าตัว MP Pro นะครับ
ครับ
MP Pro ใครเป็นคนแนะนำและให้ทานและตัดสินใจยังไงถึงได้ทาน
ครับ ก็
ตัวอันนี้นะฮะตัวนี้เคย
ครับ คนนี้แหละครับที่แนะนำให้ผมนะครับ
ครับ ครับ
แนะนำให้ผมกินว่า
ทำไมถึงกล้าตัดสินใจกินพี่
ก็ต้อง รักษาแล้วเพราะว่ามัน
ต้องหาทุกทางใช่ไหม
ทุกวิถีทางเพราะว่าเราเค
ครับ
ยได้เดินเคยได้ทำ
อืม ครับ
แต่พอมันมาเกิดขึ้นกับตัวเราเราถึงรู้ว่าความสำคัญของสุขภาพร่างกายมันเป็นยังไง นะครับผม
พอมีปัญหาแล้วก็มีแผลนี่ก็คือพูดง่ายๆว่างานที่เราไปรับเหมาไปดูแลลูกน้องหรือก็ต้องดูแลรับผิดชอบหลายๆชีวิตนี่ก็
ครับ ครับครับก็ ครับผม หยุด <laughs> ครับครับ
บกพร่องไปเลยนะต้องหยุดเลยนะต้องหยุดเลย
ครับผม ครับ
นะครับกินมาเดือนกว่าพี่หลังจากที่ไปล้างแผลทีหนึ่งนะครับกินมาแล้ว2 ขวด3 ขวดเนี่ยความเปลี่ยนแปลงรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ตั้งแต่ว่า5 วันแรกครับความรู้สึก
5 วันแรกเป็นยังไงครับ
ไปล้างแผลมีเลือดออกเลย
ล้างแผลมีเลือดออกเลยเมื่อก่อนไม่มีถูกต้องไหมีเมื่อก่อนไม่มี
ครับผม ไม่ม ครับ หมอบอกว่ามีแผลมามีเลือดแผลมีเลือดมา
ครับ ครับ แล้วครบ 1 เดือนไป
แล้วมี
ไป
แผลเริ่มแห้งครับ
แผลเริ่มแห้ง
เริ่มแห้งเข้ามามีเนื้อมีอะไร
ครับ
งอกออกมานะครับแต่ก่อนมันไม่มีเลย
มีเนื้องอกออกมา ครับ
นะครับมันเหมือนว่ามันเหมือนว่ามันจะเน่าไปแล้ว ครับ
ต้องคือจริงๆแล้วผมเห็นแผลผมก็ตกใจนะต้องบอกว่าเห็นแผลนี่ตกใจ
ครับผมครับ ครับ
เราเองบอกว่าเฮ้ยคนที่ สุขภาพดีนะครับแล้วก็วันหนึ่งบอกว่าเฮ้ยจะตัดเราก็รู้สึกใจแป้วเหมือนกัน
ครับ <laughs> ครับผมครับ
นะครับแล้วก็ผ่าน1เดือนไปครับพี่รู้สึกว่าไปตรวจเรื่องของ
น้ำตาล
น้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่1 เดือนครับไม่ใช่1 เดือน
1 เดือนไหม
แค่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เดียวเองเหรอ
ครับอาทิตย์หนึ่งเพราะว่า
ครับ
หมอแกบอกว่าเราต้องตรวจน้ำตาลทุกอาทิตย์
ครับ
พอผมกินตัวนี้เข้าไปแล้ว จาก260เหลือ100เหลือ160
เหลือ160 แล้วเราจะตรวจอีกวันไหนครับ
ครับ ผมว่าจะไปตรวจ2-3 วันนี้แหละ
ครับ
ว่าจะเป็นยังไงเพราะ
ครับ
แต่นี่คือหมดไปแล้ว3 ขวด
ทุกท่านที่มีปัญหาหรือต้องการที่จะ ให้ญาติพี่น้องหรือคนที่ท่านรักนะครับคนที่เป็นเบาหวานนะต้องบอกตามตรงนะครับว่าวันนี้
ครับ ครับ
MP Pro ช่วยควบคู่กับการใช้ยาของคุณหมอได้อย่างไรบ้างนะครับท้ายที่สุดครับพี่ครับอยากให้ฝากหน่อยว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
คนที่ไม่กล้าตัดสินใจกินวันนี้พี่ตัดสินใจกินแล้วและผลที่ได้จากการกินเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้ ดีมากครับลองดูนะครับไม่ต้องเสียดายครับ
ครับ ครับ
ว่าแพงหรือว่าอะไรผมว่าแค่นี้ มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนี่
ครับ ครับ
รับประกันได้เลยครับแน่นอนแน่นอนมากครับผมครับ
แน่นอนนะโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ